มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกหายหมดตัวนี้เป็น PCX นะครับ 150 cc นะครับลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจหายหมดนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องลากไม่ต้องจูงนะครับเพียงโทรหาช่างกุญแจชินมาบริการถึงที่นะครับโปรแกรมให้ ไม่ถึง 1 ชั่วโมงท่านก็สามารถใช้รถได้ปกตินะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งมอบเราทดสอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับตัวนี้โปรแกรมเรียบร้อยเพียงเราถือกุญแจมาใกล้ตัวและใกล้รถนะครับกุญแจอยู่กับเรานะครับใส่กระเป๋าไว้เลยก็ได้ ครับกดตัวเตาแก๊สทีนึงนะครับสังเกตไฟ Security ขึ้นนะครับแล้วก็บิดเตาแก๊สได้เลยนะครับนี่ไฟขึ้นแล้วนะครับอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนไฟตัวนี้นะครับโอเคเราจะปิดก็ปิดการใช้งานดูนะครับ กดให้เป็นสีแดงนะครับ ค้างไว้เป็นสีแดงนะครับปิดรีโมทนะครับสีแดงย่างนะครับเราก็จะไม่สามารถใช้รถได้นะครับล็อกได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดรีโมทได้นะครับเปิดทีปุ๊บเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็มาแตะนะครับได้เลยไฟขึ้นเปิดได้ปกตินะครับก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรม Honda PCX เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะให้ลูกค้าทดสอบเองว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเชิญเลยครับทดสอบสตาร์ทเลยของจริงเลย หมวกกันน็อกพร้อมทุกอย่างพร้อม <laughs> เรียบร้อยสตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ 0838978964 นะครับตามเบอร์นี้เลยครับข้างรถนะครับเรามีรถ mobile support 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ